สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ Ford Ranger Wildtrak Hi-Rider เครื่อง สองพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง common rail แล้วนะครับ รถปี สองพันสิบจุดสองพันสิบเอ็ด ครับ สีสันภายนอกโดยรวมแล้วสวยงามครับ เป็นกระจกไฟฟ้าแคปเปิดได้ มีถุงลมนิรภัยนะครับ เบรก เอ บี เอส สีสันมีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ ตรงนี้จะเป็นบุบครับ คัดซีสวยนะครับ ไม่เป็นสนิม ไม่ผุ ไม่ดาม ภายในสะอาดนะครับ ไม่โทรม เลขไมล์ เลขไมล์ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ ภายใน ไปดูเครื่องยนต์กันครับ อันนี้เครื่องเดิมนะครับ อันนี้เม็ดอาร์คโรงงานยังอยู่นะครับ คันหน้าเดิมครับ ซุ้มซอกสวยครับ เดี๋ยวผมไปสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องเสียงเงียบครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น กระจก ขึ้นลงได้ปกตินะครับ พับเก็บ นี่พับเก็บได้นะครับ พับเก็บไฟฟ้า เสียงเครื่องยนต์เดินเรียบครับ เสียงเงียบๆไม่มีไอนะ ร้อนปกติ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ หก ศูนย์ หก ห้า สอง นะครับ ไลน์ ไอ ดี พุทธลักษณ์นะครับ P H U T A R A K คันนี้ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สำหรับคนที่มีเครดิตดีนะครับ ตัวนี้ฟรีดาวน์ ส่งได้ แปดสิบสี่ งวด สำหรับท่านที่ติดแบ็คลิสต์ใช้เงินดาวน์อยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ส่งงวดละประมาณ ห้าพันหกร้อย บาทครับผม สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ